สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศ สวยๆงามๆกับที่พักหลักร้อยวิวหลักล้านกันที่อำเภอน้ำหนาวครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่น้ำหนาวเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยว ที่น่าสนใจหลายที่มากนะครับเต็มไปด้วยธรรมชาติขุนเขาลำเนาไพรอะไรเนี่ยก็คือสมบูรณ์มากๆนะฮะโดยเฉพาะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยที่คนมากันเยอะๆเลยก็คือที่เลยดั้นนะครับ เลยดั้นชื่อเลยดั้นจริงๆก็จริงแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่เลยนะครับ อยู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม เราจะมารีวิวที่พักสวยๆกันที่น้ำหนาวกันนะครับ ก็มีสองที่ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือบ้านภูไผ่ภูไผ่เบิกตะวันนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ติดกันเลยแทบจะอยู่เป็นพื้นที่บริเวณเดียวกันเลยนะครับ เดินหากันได้เลยนะครับ ก็คือบ้านไร่เก็บตะวันครับผมก็ลักษณะก็จะเป็นโฮมสเตย์แต่ว่า เขามีความเก๋ไก๋ในเรื่องของการดีไซน์นะฮะแล้วก็รูปแบบของห้องซึ่งออกแบบได้สวยงามมากครับ พร้อมกับ วิวที่หันหน้าไปทางด้านจังหวัดเลย ซึ่งจะเห็น ภูกระดึงตั้งตระหง่านอยู่เลย เราออกมาที่ระเบียงเนี่ยเรามาชมวิวตรงนี้ได้เลยนะครับ วิวระดับหลักพันล้านจริงๆนะครับ เห็นความอลังการของภูกระดึงได้เต็มๆครับ ก็ด้วยความที่เป็นโฮมสเตย์นะครับ เลยทำให้ในแต่ละที่พักเนี่ยก็จะมีจำนวนห้องพักที่ไม่ได้มากเท่าไหร่ แล้วอย่างที่เรามากันในวันนี้เราก็มากันเป็นกลุ่ม เราก็เลยจองที่พักในสองที่นี้นะฮะทั้งที่ ภูไผ่เบิกตะวัน แล้วก็ที่บ้านไร่เก็บตะวัน แต่ละห้องเนี่ยมีดีไซน์ที่เก๋ไก๋หลากหลายต่างแบบกันไป เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศและความเก๋ไก๋ของแต่ละห้องกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นห้องพักของบ้านภูไผ่ ไร่ภูไผ่เบิกตะวันโฮมสเตย์ เราได้พักบ้านภูไผ่สี่ ห้องพักตกแต่งเรียบง่าย แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ลักษณะเป็นแนวยาว พักได้ห้องละสองคน มีระเบียงชมวิวพร้อมอ่างอาบน้ำแบบโอเพ่น ส่วนบริเวณนี้เป็นระเบียงชมวิวของบ้านไร่เก็บตะวันโฮมสเตย์ มีจุดสำหรับถ่ายรูปไปพร้อมกับวิวของภูกระดึง ขุนเขามหาเสน่ห์แห่งเมืองเลย ห้องพักที่มาพร้อมกับระเบียงชมวิวทุกหลัง ภายในตกแต่งในแบบที่เรียบง่าย แต่มีความสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน มีห้องพักแบบครอบครัวพักได้สามคน และห้องพักแบบสองคน หรือจะเป็นห้องพักแบบโดมที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน ห้องนี้พักได้สองคน แต่ก็มีเตียงเสริมเพิ่มได้อีกหนึ่งคน มีระเบียงพร้อมอ่างอาบน้ำแบบเปิดโล่ง ได้บรรยากาศความเป็นธรรมชาติจริงๆครับ บ้านภูไผ่ ไร่ภูไผ่เบิกตะวัน และบ้านไร่เก็บตะวันโฮมสเตย์ ที่พักราคาไม่แพง ที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาทั้งยามเช้าและยามเย็น
ห้องพักบางห้องนะเขาก็จะมีอ่างอาบน้ำแบบเนี้ยกลางแจ้งให้ด้วยนี่ก็ชมบรรยากาศของทิวเขาไฟ นี่แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะโป๊ไหมใครจะแอบดูไหมนี่เขาจะมีผ้าม่าน
อ่า
ผ้าม่านนี่ก็มันไม่ได้ช่วยกันอะไรได้เลยดูดิบางมากเลย ถ้าใครแบบว่าเอออยากเห็นวิวแบบบรรยากาศเต็มที่ก็ไม่ต้องปิดม่านนะ
ไม่เห็นถอดเสื้อผ้าเลยลงลงไปทำไมทั้งเสื้อผ้า
จินตนาการเอาสิคะ ว่าตอนนี้เรากำลังอาบน้ำกันอยู่ ท่ามกลางทิวทัศน์ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ตีนภูกระดึงอยู่ข้างหน้านี่เอง
คือราคาหลักร้อยแต่ว่าวิวหลักแบบว่า ไม่รู้กี่กี่พันล้านอะ
สิบ สิบสิบล้านพันล้านจริงๆ
ค่ะที่เนี่ยแต่ละหลังจะไม่เท่ากันนะก็จะแตกต่างกันออกไปตามไซส์ของห้องแต่ละแต่ละแบบก็จะไปทานข้าวเดี๋ยวก็นอนหลับพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้าก็ขอให้ได้เจอหมอกละกัน เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับ วิวบรรยากาศยามเช้านะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะฮะสวยงามมากนะครับ วันนี้ก็หมอกก็มีคลอเคลียอยู่บ้างครับ ไม่ได้เยอะ บางวันก็หมอกก็เยอะหมอกก็น้อยแล้วแต่สภาพอากาศนะครับก็ไปเตรียมตัวอาบน้ำท่าก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศสวยๆทางรอบๆที่พักบ้านภูไผ่นะครับ แล้วก็บ้านไร่เก็บตะวันกันครับ บ้านภูไผ่ ไร่ภูไผ่เบิกตะวัน และบ้านไร่เก็บตะวันโฮมสเตย์ นอกจากที่พักอยู่ในทำเลที่วิวดี เต็มไปด้วยความสงบและความเป็นธรรมชาติ เจ้าของที่พักทั้งสองที่ก็น่ารักมาก บริการแบบเป็นกันเอง ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากครับ ใครสนใจที่พักน้ำหนาว สามารถจองโดยตรงตามเบอร์นี้ได้เลยครับ จุดตรงนี้นะครับก็คือจุดชมวิวของบ้านไร่เก็บตะวันโฮมสเตย์นะครับ ก็เป็นระเบียงขึ้นมาเก็บภาพมุมสูงกันนะครับ เป็นดาดฟ้านะฮะ ก็ด้านหลังของผมคือภูกระดึงนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ก็หมอกมาเต็มเลยครับ จากเมื่อเช้าที่เรายังไม่ค่อยเห็นสายหมอกเท่าไหร่นะ ตอนนี้หมอกนี่ไหลขึ้นมานี่ท่วมยอดภูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ภูกระดึงภูใหญ่ๆสุดอลังการนี่ก็หายไปกับสายหมอกนะครับ อากาศขาวโพลนมากนะครับ แต่อากาศดีมากครับผม โอโซนแหล่งสำคัญอีกแหล่งหนึ่งเลยที่เราจะหาอากาศบริสุทธิ์มา พักผ่อน สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ มาชาร์จแบตกันก็มาที่นี่ได้นะครับ ได้เวลาอาหารเช้ากันแล้วนะครับ จริงๆก็คือสองที่นี้ก็อาหารเขาก็จะคนละสไตล์กันนะบ้านไร่เก็บตะวันนะเขาจะเป็นมีไข่กระทะข้าวต้มแล้วก็เป็นพวกสลัดผักนะครับผมส่วนทางนี้ก็จะเป็นอาหารออกแนวไทยๆหน่อยนะฮะที่ได้ยินชื่อแล้วเนี่ยขอชิมก่อนนี่ไอ้สามสหายนี่เป็นยังไง เขาเป็นน้ำยา รสชาติเหมือนน้ำยาป่ากะทิผสมกัน
หอม
อืม แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์เนี่ยสามอย่างเลยนะฮะแต่เห็นว่ามีแถมเลือดหมูด้วยอ่า อืม รสชาติดี เยี่ยมมาก
อืมอร่อยบรรยากาศที่พักของทั้งสองที่เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศเดียวกันน้ำหนาวนี่เข้ามาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะแต่ละฤดูก็จะมีความสวยแตกต่างกันออกไป
ใช่คือถ้าอยากจะมาดูความชุ่มฉ่ำแล้วก็สายหมอกที่อลังการมากๆเนี่ยก็ต้องแนะนำเลยคือมาหน้าฝน
ใช่
แต่ที่นี่อากาศเขาก็เย็นอยู่แล้วทั้งปี
อากาศเขาเย็นตลอดทั้งปีนะเมื่อคืนเมื่อคืนมาเนี่ยเราก็มาทานอาหารเย็นกันก็มาทานกันตรงนี้แหละ
ใช่
พอตกกลางคืนแล้วแบบโอ้โหแบบเริ่มเริ่มเย็นเลยค่ะ
เริ่มหนาวเริ่มหนาวนะกิน
เริ่มหนาวเริ่มหนาว
ต้องหลบกลับเข้าห้องดีกว่านะเช็คบิลกลับเข้าห้องเลย
วันนี้เราสองคนพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนกับที่พักสวยๆที่
น้ำหนาว
ภู
<laughs>
ที่อำเภอน้ำหนาว
อืมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
และ